แต่ตัวนี้มันน้ำก็ถึงเหรอถึงนี่
ส่วนนี้นะครับ ตอนเรามาช่วยประชาชนตอนนี้กำลังหาเครื่องเสียงนะครับเครื่องใช้ไฟฟ้า ไฟฟ้าตอนนี้เราตัดเพิ่งตัดกระแสไฟฟ้านะครับอบตคำไหลเข้ามาช่วยเหลือ
โอ้มันอยู่เท่าคน
ใส่
เว้ย
ใส่
บ่เห็นบ่เห็นบ่เห็นเลย
ใส่ละอันนี้บ่นี่กระสอบนี่บ่
บ่ว่าอย่างมันตัวถึงนี่นะ
อยู่หลังตู้เพิ่นว่า
โอ้นั่นตัวบ่เห็นหรอกเว้ย
เอาบ่ได้ว่ามันก็มันก็บ่ท่วมเนาะกันว่ามันสิพังเนาะเบิดได้ใหญ่ไปถึงเนาะ
สัมภาษณ์นะครับขอสัมภาษณ์คุณอภิชาติหนะครับ นี่สถานการณ์น้ำเป็นไงบ้างครับตอนนี้
หนักครับหนักหนัก
หนักหนักนี่ถึงขั้นขนาดไหนครับหนัก
คนน่ะหนัก
หนักเลยนี่
คนนี่หนัก
เดี๋ยวขออนุญาตปีนขึ้นไปก่อนนะครับนี่นุ่งปีนไหนบ่วะ
จะมาอยู่
จะไปเหยียบกระถางไงไม่ใช่กระถางดีบ่ดี
ตัวนี้มันจะถึงมาเรานี่เป็นถึงใหญ่ตัวนี้มันว่า
ตัวไหน
สองอันสามอันนี่นะ
เท่งคนวะ
เออมันใหญ่ง่ายอยู่มันหนัก
ตัวถึงบ่ถึงหรอกตัวถึง
อืม
ถึงบ่
นี่ไงตัวนี้ไหม
ฮะ
ตัวนี้ตัวตัวนี้ตัวพอ
เอ้ยตัวนี้นะครับเอาตัวนี้นะ
สองอันนี่ล่ะ เดี๋ยวสิออกไปก่อนเจ้าสิหาเรือเด้อเห็นแล้วบ่
ได้แล้วเนี่ย
อืมมันเป็น
บ่เห็นบ่
มันเป็นคล้ายๆกับกระทะไฟฟ้า
อืม
โอ้ยไปไหนเนาะ
ตัวนั้นเด้อนี่ตัวนั้น
ปล่อยไว้เมียน้ำเพิ่นเดี๋ยวได้บ้านหาข้าวหนึง
เออนี่ไฟฟ้าเว้ยเอาเอาไปไปใส่เรือใส่เรือใส่เรือ
เอาเรือมาเอาเรือมา
แม่นบ่หมอใครกันอยู่ในสอบหั่นล่ะ
มันเป็นอะไรสักอย่างเกี่ยวกับไฟฟ้าอยู่หรอก
แม่น โอ้ยมันว่าเอาลูกไปได้กระสอบไปแล้วมันว่าออกไปเอาไปโดดเอาอืม
ใส่เรือก่อน ตอนนี้เราอยู่ถ้ำหลวงก็จะมืดๆนิดนึงนะครับอันนี้
แม่นเบิดบ่
หลักการสัมผัส
อิหยังนี่เกี่ยวอิหยัง
เราก็ไม่รู้นะครับ แต่เราจะเอาไป เอาไปก่อนอยู่หลังกูสภาเมื่อมันเลยเดี๋ยวจะลงกันลงกัน
นี่บอกเครื่องชาร์จอิหยังเพิ่นว่าไฟโอ้นี่แนวไฟ
โอ้ ยลึกเลยวะนี่
โคไฟบ่แม่นดอก
บอยมันขับหัวเรือที่มึง
เออเดี๋ยวสิมาเอาเองดอกแม่นบ่จักอิหยังบ่ฮู้คือคือเมียนนะฮ้อน
ทำพาหลวง
ไฟเมียนแต่ตู้แต่หยังขึ้นมาขึ้น
ไม่เห็นแต่เครื่องเสียงบลูทูธหรือว่าเอาอยู่ปุ่นทั้งนอกมันบอก
มีเครื่องเดียวแล้วมีเสียงบลูทูธ
นึกว่าตัวไหนนึกว่าลั่งนี่
บ่แม่นนี่อยู่ล่างรูมันแม่นอยู่
อ่าฮะ
รูมันแม่นอยู่แต่ว่ามันมันแต่ว่ามันอยู่พุ่นเออว่ามันถึงอะไรหาหาคน
ยังนะครับเดี๋ยวไหวเข้าไป
ยางกลับไปที่เก่านะครับยางก็เรือไปที่เก่าเดี๋ยวเพิ่งมาเลยเพิ่งมาเลย
เลยเลยครับรอดเลยครับ
กลับเลยครับกลับเลย
กลับเลยครับกลับเลย
บ่ไปหยังบ่ไปหยัง เอาเรือมาคนของอย่างเดียวคนยาง
ค้างปลาไว้ในบ้าน
เรื่องเงี้ยไปเอาไปสอนลูกตัวไปตัวมันก็ย่อมตีมเบิดแม่กดเต่า แต่ว่าอย่างว่าแต่คนบ่ยังหันใจอยู่ของบ่อน
โอ้แต่ทั้ง
ยังถึงมาถ่วงเนาะ
ไม่กินหาน้ำเท่งสิครับโอ้
ไม่ได้โหดแล้วเนาะ
ถั่วถั่วไม่พี่บูนี่
ในหมู่บ้านโรงเรียนน่ะบ่ใหญ่แล้วเว้ย
มันจะใส่เหรอ
แต่หันกับเขาอยู่ฮอดตีโรงเรียนเนาะ
โกโกโกให้ระวังด้วยนี่ตามระดับด้วยตามระดับ
ได้ละ